เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงลูกเห็บตก ฝนตกแรงมาก เดี๋ยวไปเก็บลูกเห็บกัน โอ้โห เฮีย ตกแรง ลูกเห็บตกเลยเห็บตก ลูกเห็บตก โอ้ย โอ้ย โอ้ยลูกเห็บตกอ้า โอ้ย โอ้ย พายุลูกเห็บตกครับโอ้ย โอ้ยลูกเห็บ เต็มเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ลูกเห็บตกเต็มเลย ลูกเห็บ แมน ไม่ใช่ลูกใหญ่ๆเลย โอ้ยเม็ด ออกมาเลย มาเลย ลูกเห็บตกจะลงใหญ่ผิวนะ เต็มเลยอ่ะ โอ้ย อยากเบิด โอ้ โอ้ วันนี้ฝนตกแรงมาก มืดด้วย เดี๋ยวไปดูหลังบ้าน เละครับอ่วมเลยหลังบ้านผม โอ้ <laughs> รางดินรองน้ำฝนนี่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้ อ่วม พัง โอ้ย นี่ยังได้เสียงลูกเห็บตกอยู่นะครับเนี่ย โอ้ โห เละ โอ้พังเลย ตอนนี้ลมเริ่มสงบแล้วครับแต่เมื่อกี้นี่ลมแรงมาก โอ้โห ลูกเห็บก็ตกเยอะด้วย สุดยอดจริง โอ้ ดูฟ้าและฟ้าร้องครับเห็นไหมเนาะ มืดไปนิด โอ้ย โอ้ มีเสียงกบด้วย เสียงอึ่ง ไข่เนี่ยน่าจะไข่อึ่งนะเนี่ย มีน้ำมีชีวิตครับ ไข่อึ่ง เต็มเลย มีน้ำมีชีวิต อ้าวเงียบเลย
โลเดียวก็เอาเนาะมันหลายคน เดี๋ยวไปเอาสองโลเอาโลนึง
เทออกเลยแม่เทซาเหนียวเลยนี่
บอกว่าต้นไผ่แยกแล้วต้นต้นแม่ต้นต้นผูเออ
บ่อืมให้ให้ตัวแม่
นี่ต้นแม่
นี่มีตัวเมียตัวผู้ดำ
เอาตัวแม่เทออกก่อน
ว่าเดี๋ยวติดเหลือกร่วง
ใส่ใส่ใส่ยาย
อะไรจะดูเหรอ อืมจะถ่ายลงใช่ไหม
เออ
<laughs> โควิดนะ
ปุ้ยไปไปถ่ายอยู่บางเฮือนเลยปุ้ยเออ
อันนี้อบ
โอ
อืม
อันนี้อบอันนี้
้
อืมนั่นแหละเขาขายสี่สิบแมว
อบ
เอาอึ่งให้กูนี่กิโล
อันนี้ตัวเมียบ่
แมวแมว
นึง
อันนี้ตัวแม่
เอาตัวนี้สั่นเอาตัวผูมันร้อยห้าสิบแหละขันตัวแม่ก็ขายสองร้อยถึงแหละเอามาเอามาตั้งมาเดี๋ยวไปสมกับตัวแม่ตั้งมาเลย
อ่าเขาหูหาวะ
เอาไปผสมกันตัวแม่ก็ขาย
ลูกละสองร้อย
เออขันแม่ใครขันถ้าวันไหนก็ร้อยห้าสิบไปแล้วผสมตัวผู
กับตัวผู้อย่างเดียวดิ
เออตัวผูเลี้ยงเลี้ยวก็ร้อยห้าสิบนี่ดิ
อืม
ขายยังสี่ละเนาะจะมันสิได้
กูว่า กูสิเอาอึ่งหน่อยว่าค่ะ
ยายก็ทาถุงเขาหาถุงให้อยู่
เออเขาก็เอาถุงอยู่นะ
บ่มีถุงหรอก
อืมเขาไปหาอยู่
นี่เลย เอามาเอามา
แต่เมืองก็มียังบ่ได้เมื่อคืน
นั่นละแถวหน้าน่ะละ
มันบ่มีถุงถุงบ่ได้
บ่
อืม
อันนี้เก็บไว้
เราตาฟังแล้วนะ
อืม
ตาตังบ่อยู่
อืม
ตาตังหน่อยบ่อยู่
แม่เออหนูจับนะ เออบักแดงบ่เอาเด้อแม่เอามาไปใกล้มันไปโคราช
ไอ้ ไอ้นี่มีหยังอึ้งหยังหน่อยๆแดงๆ
อันนี้มะแดงมะแดงแอดแอด
เออบักแดงเอาให้ยายมีมีตั้มต้มแซ่บ
เขียตนา
ไปไปอีก
อืออือบักแดงมันสิแซ่บกว่าอื่นแนวอื่นอยู่
เก็บเอา
เขตอึ้งนี่น้อยนี่เนี่ย บ่แม่นอึ่งย่างบ่อันใดอึ่งย่าง
เอาอย่างละครึ่งโลเอา
จะเอาจากโลก
โลนึง
ตัวแม่ครึ่งโลตัวผู้ครึ่งโล
อย่ามันบ่คู่กันเขา
เอาแก้มกันร้อยห้า
เรา
โอ
สิบ
ผสม้กัน
ยดูยายสาว
เดี๋ยวจะเอาให้ใจเย็นๆ
ตัวนี้
เหมาเลย
ตัวนั้นโลละสองร้อยตัวแม่ตัวแม่นั่น
โมโหลาคนจะกินนะคนอยากกิน
ขันเฮาขาดออกแล้วนั่นสองร้อยเลยไดเออขาดเอาตัวปูนนี่ร้อยห้าสิบเออ
เอาไปตั้ง
เอาอันนี้ครึ่งโลตัวนั้นครึ่งโล
โลนึง
เออสองร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้ร้อยร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอืมไปสั่งเอานุ่มินแล้ว
อันนี้อร่อย